여러분 วันนี้เราจะมาเรียนหลักการเชื่อมเสียงในภาษาเกาหลีกันนะคะโดยมีกฎ 2 ข้อที่ ง่ายๆเลยนะคะ ที่ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะมาเริ่มดูข้อ 1 กันเลยค่ะ มันมีกฎอะไรบ้างนะ ข้อที่ 1 นะคะ เมื่อคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย อีอึงนี่กลมๆแบบนี้นะคะ คือตัวอีอึงนะ เมื่อมันอยู่หลังคำที่2ขึ้นไปนะคะ มันอยู่หลังคำอื่นๆที่มีตัวสะกดนะคะ ให้เชื่อมเสียงทุกกรณีเลยนะคะมันเป็นยังไงไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะ คำแรกนะ 먹었어요 먹어요 นี่ค่ะ 먹어요 เราอ่านว่าต้องออกเสียงว่า มันมีอีอึงใช่ไหมคะ เราก็ตัดอีอึงออกเข้ากฎนะ มีอีอึงเราตัดอีอึงออกก่อนเลยค่ะ แล้วลากคียอกขึ้นไปแทน นี่ ลากขึ้นไปแทนอีอึง ฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า มอกอโย มอกอโย นะคะ มาดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ คำนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า ฮันกุก กอฮันกุกกอใช่ไหมคะ มันมีอีอึง มันมีอีอึง เราก็ตัดอีอึงออกก่อนเลยนะคะ ถ้าเห็นอีอึงเราตัดอีอึงออกก่อนเลย แล้วลากตัวสะกดคียอกขึ้นไปแทน ฉะนั้นคำนี้จะอ่านออกเสียงว่า ฮันกูกอ ฮันกุกอนะคะฮันกุกอนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะฮันกูกอ มันตัดตัวสะกดออกไปแล้วนะ ลากอีอึงขึ้นไป มันก็จะอ่านได้ว่าฮันกูกอนะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ อิลอ นาโย อิลอนาโย แต่เมื่อมันเจอกับ อีอึง เราก็ตัดอีอึงออก และเอาลีอึลขึ้นไปแทนอีอึงแบบนี้ ฉะนั้นคำนี้ก็จะอ่านว่า อีโรนาโย อีโรนาโยนะคะ ดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ คำนี้ค่ะ มีตัวสะกดคู่เรียนแล้วนะ จำตัวหน้าใช่ไหมคะ ถ้าเจอคู่นี้ให้ออกเสียงตัวหน้านะ ตัวหน้าให้คงไว้อยู่ที่เดิมนะคะ เอาตัวสะกดตัวสุดท้ายลากขึ้นไปแทนอีอึงเลยนะฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า อันจาโย อันจาโยนะคะอันจาโยนะคะ โอเคไม่งงนะคะ ข้อนี้ผ่านนะคะ ไปดูข้อต่อไปค่ะ มาถึงข้อที่ 2 ค่ะ ดูข้อที่ 2 กันนะคะ นี่ข้อที่ 2 กฎข้อที่ 2 เมื่อพยัญชนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะคะ เมื่อพยัญชนะคียอก ทีกึด ชีอึด พีอึบนะคะ เจอกับฮีอึดนะคะ เจอกับฮีอึดนะ เจอกับฮีอึดนะคะ จะกลายเป็นเสียงหนักนะคะ จะกลายเป็นเสียงหนักนะ จะกลายเป็นเสียงดังนี้นะคะ เมื่อคียอก เมื่อคียอก เมื่อคียอกนะคะ เจอกับฮีอึด เมื่อทุกตัวเนี่ย ทุกตัวเจอกับฮีอึดเลย ทุกตัวเลย เจอกับฮีอึด มันจะเปลี่ยนเป็นเสียงหนัก มันจะเปลี่ยนเป็นเสียงหนักทุกตัวเลยนะคะ นี่ อย่างกรณีนี้ คียอกใช่ไหมคะ คียอก เมื่อเจอกับฮีอึด มันจะเปลี่ยนเป็นเสียงคีอึก และเมื่อทีกึดเจอกับฮีอึด มันจะเปลี่ยนเป็นเสียงทีอึดนะคะ และเมื่อชีอึด มันเจอกับฮีอึด มันก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงชีอึดนะคะ เปลี่ยนเป็นเสียงหนักนั่นเอง เปลี่ยนเป็นเสียงหนักทั้งหมด เมื่อพีอึบเจอกับฮีอึด มันก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงพีอึบนะคะ สรุปว่าเจอกับตัวอะไรก็แล้วแต่ใน 4 ตัวนี้ มันจะเปลี่ยนเป็นเสียงหนักดังนี้ตามตารางนี้เลยนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ มาดูตัวอย่างนะ อย่างเช่นคำนี้ ลบก่อน ลบ <laughs> อย่างเช่นคำนี้นะคะ คำแรกนะ มาดูคำแรกกันค่ะ คำนี้นะ 축하해요 ทำไมมันถึงออกเสียง 축하해요 ก็เพราะว่าเมื่อเจอคียอก เมื่อเจอกับฮีอึดใช่ไหมคะ คียอกเจอกับฮีอึดนี่นะ มันเจอกับฮีอึด เราก็ตัดฮีอึดออกเลย ตัดฮีอึดออกเสร็จปั๊บ คียอก เอ้ย มันเปลี่ยนเป็นเสียงอะไรล่ะ มันเปลี่ยนเป็นเสียงคีอึกใช่ไหม เราก็ใส่คีอึกลงไปแทน แค่นี้เอง คำนี้เลยต้องอ่านว่า 축하해요 축하해요 นะคะ ง่ายไหม ง่ายไหม โอเค มาดูตัวอย่างตัวที่สองค่ะ คำนี้นะคะ เจอฮีอึดปุ๊บ เราตัดฮีอึดออกก่อนเลย เสร็จปั๊บ อ้าว มันเป็นคียอก คียอกคือตัวอะไรนะ คียอกเปลี่ยนเป็นเสียงหนัก คือตัวคีอึกใช่ไหม คือตัวคีอึก ก็ใส่คีอึกแทนคียอกลงไป ฉะนั้นคำนี้ก็จะอ่านว่า โนโค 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 นะคะเอ้ยไม่ยากเลย ง่ายมากเลยเห็นไหมเริ่มสนุกแล้วใช่ไหมคะ เรียนภาษาเกาหลีเราอารมณ์ดีตลอดเวลานะคะ นี่ มาดูตัวถัดไปค่ะ <coughs> มันชี มันชีนะคะมีตัวสะกด2ตัว เราตัดฮีอึดออกก่อนเลยนะคะตัดฮีอึดออกปุ๊บ เอาฮีอึดเมื่อเจอกับ มันเจอกับอะไรแล้วเนี่ย มันเจอกับชีอึดใช่ไหมมันเจอกับตัวนี้ เจอกับตัวนี้นะคะ มันก็เปลี่ยนเป็นเสียงอะไรคะมาดูบรรทัดที่2 เปลี่ยนเป็นเสียงชีอึดใช่ไหมคะ เปลี่ยนเป็นเสียงชีอึดเสียงหนักก็แค่ใส่เสียงหนักลงไปแค่นั้นเอง มันคำนี้ก็จะอ่านว่ามันชี มันชีซึ่งไม่ยากเลยนะคะกฎการเปลี่ยนเสียงก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกจำได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวถ้าจำได้แล้วนะคะ เราไปฝึกสะกดคำกันเลยค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ เรามาฝึกสะกดคำกันนะคะคำแรกอ่านว่าอะไรคะคำแรกทำตัวอย่างมาให้แล้วนะคะคำแรกวันนี้เรามาฝึกสะกดคำและฝึกออกเสียงกันนะคะเดี๋ยวเรามาเขียนคำอ่านและคำแปลไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ฝึกนะฝึกบ่อยๆนะคะ จะได้ชำนาญนะมาเริ่มกันเลยค่ะคำแรก R E ใช่ไหมคะทำไว้ให้เป็นตัวอย่างนะคะ มาดูตัวที่2นะ มาดูตัวที่2นีอึนนีอึนคือตัวอะไรคะ พยัญชนะไทย ตัวแรกนอหนูนีอึนออกเสียงนอหนู นอหนูสระอะไรคะเนี่ยสระสระอาพยัญชนะถัดไปพีอึบพีอึบพีอึบอยู่ตัวที่สองออกเสียงอะไรคะ ออกเสียงบอใบไม้แล้วนี่สระอะไรล่ะเนี่ย สระอะไรคะ สระอีฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า นาบี นาบีนะคะนาบีแปลว่าอะไรคะใครรู้บ้าง นาบีแปลว่า ผีเสื้อนะคะ นาบีแปลว่าผีเสื้อนะค่ะ มาดูคำต่อไปนะคะคำถัดไปเป็นไงคะ ไม่ยากใช่ไหมเอาง่ายๆก่อนเนาะ เอาที่ไม่มีตัวสะกดก่อนนะคะ มาดูพยางค์แรก ทีกึด พยางค์แรกทีกึดออกเสียงอะไรคะ ออกเสียงทอทหาร พยางค์แรกออกเสียงทอทหาร แล้วตัวนี้ล่ะ อันนี้สระอะไรคะ สระอา พยางค์ที่สอง รีอือ รีอึนออกเสียงลอลิงหรือรอเรือก็ได้นะคะ อันนี้สระอี สระอีนะคะ อันนี้ตัวตัดไปตัวอะไรคะ มีอึม มีอึมคือ มอม้า อันนี้คือสระอีนะคะฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า ทาลีมี ทาลีมีนะคะ ทาลีมีแปลว่า เตารีดนะคะ เตารีดนะ มาดูตัวถัดไปค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากนะคะ ตัวถัดไป อีอึง อีอึง อีอึงคือตัวอะไรคะ ออกเสียงอะไร ออ่างใช่ไหมออ่างแล้วตัวนี้ล่ะ สระอะไรคะ เรียนมาแล้ว ใครจำไม่ได้กลับไปดูตารางหน้าแรกนะคะ แผนผังหน้าแรกนะอนุญาตให้ดูได้นะคะ แต่อย่าดูบ่อยนะ ให้นึกก่อน ถ้านึกไม่ออกจริงๆเนี่ย ค่อยกลับไปดูแผนผังหน้าแรกนะคะ แผนผังที่น้ำทำสรุปรวมไว้ให้นะคะ พยัญชนะสระตัวสะกดมีครบเลยนะคะ ในแผ่นเดียวเนาะอนุญาตให้ดูได้นะคะ แรกๆนะโอเค อันนี้สระอูนะคะ อูตัวนี้ตัวชีอึด ชีอึดอยู่พยางค์ที่สอง ออกเสียงอะไรคะ ออกเสียงจอจานอันนี้ก็สระอูเหมือนกัน ฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า อูจู อูจูนะคะ อูจู อูจูแปลว่า อวกาศนะคะ หรือจักรวาลนะคะ จักรวาลอวกาศนะคะ โอเค อูจูนะมาดูคำต่อไปค่ะ คำต่อไปกันเลย เป็นไง ไม่ยากนะคะ พยัญชนะแรก นีอึน นีอึนคือตัว นอหนู สระ สระอะไรคะ สระ อา ตัวนี้ล่ะ พยัญชนะถัดไป มีอึม มีอึมคือ มอม้า สระอะไรคะ อยู่ใต้นี้ สระ สระอู นะคะ สระอู ฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า นามู นะคะ ฝึกออกเสียงตามด้วยนะ นามู นามู นะคะ แปลว่า ต้นไม้ นามูคือต้นไม้นะคะ มาฝึกตัวต่อไปค่ะ ฝึกสะกดคำตัวต่อไปนะ ตัวที่อึดนะคะ ที่อึด ที่อึดคือตัวอะไรคะ พยัญชนะต้น ที่อึดเสียงหนัก คือทอทหารนะคะ ทอทหารเสียงหนักนะ อันนี้สระ สระโอ สระโอ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ พยัญชนะคู่ เรียนมาแล้ว พยัญชนะคู่ คียอกสองตัว ออกเสียง ออกเสียงอะไรคะ ซังคียอก ซังคียอกออกเสียง กอไก่นะคะ กอไก่ แล้วตัวนี้ล่ะ สระอะไร สระอี ฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า โทกิ โทกิ นะคะ โทกิ คือ โทกิ คืออะไร ใครรู้บ้าง กระต่ายนะคะ โทกิ โทกิ นะคะ เสียงหนักทั้งคู่นะ โทกิ โทกิ กระต่ายนะคะ มาดูคำนี้บ้าง คำต่อไป คำนี้ พีอึบ พีอึบ เสียงหนัก พีอึบ ออกเสียงอะไรคะ ออกเสียง พอพานเสียงหนัก ฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า พี่ พี่ ใช่ไหมคะ อันนี้สระอีนะ อันนี้สระอี ฉะนั้นเราก็ใส่สระอีลงไป เสียงหนักก็เป็นพี่นะคะ พยางค์ต่อไปคือ ชีอึดนะคะ ชีอึด ชีอึดอยู่พยางค์ที่สอง ออกเสียง จอจานนะคะ จอจาน แล้วตัวนี้ล่ะ สระ สระอา นะคะ ฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า พิจา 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 นะคะ แปลว่าอะไรคะ พิซซ่านะคะ แปลว่าพิซซ่าใครกินบ่อยๆนะคะ พิซซ่านะคะ เวลาไปสั่งก็พี่จ้านะคะ พีจานะ พี่จ้านะคะ แต่ถ้าพีจาที่แปลว่าวีซ่านะคะ มันจะใช้ตัวนี้นะ มันจะใช้ตัวพีอึบนะคะ พีอึบนี่นะ อันนี้คือวีซ่านะคะ วีซ่านะคะ พีจา อันนี้พีจา พีจาแบบนี้ พีจาแบบนี้คือตัวที่แปลว่าวีซ่านะคะ แต่ถ้าพีจาเสียงหนักแบบนี้ พีอึบ พีอึบ เสียงหนักแบบนี้คือพิซซ่านะคะแยกความแตกต่างกันด้วยนะคะบางคนออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ แต่เขียนไม่เหมือนกันนะเสียงหนักกับเสียงเบานะคะ โอเค ไปต่อนะคะมาคำนี้บ้างตัวนี้ ฮีอึดฮีอึดออกเสียงฮอนกฮูกนะคะตัวนี้ล่ะซาระซาระพยัญชนะถัดไปออกเสียงอะไรคะนีอึลนีอึนนีอึนนีอึนออกเสียงนอหนูสระอาฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่าฮานาฮานาฮานานะคะ ที่แปลว่าหนึ่งนะ แปลว่าหนึ่งนะคะฮานาหนึ่งนะคะ one เองนะคะ one หนึ่งนะคะ โอเค มาดูตัวถัดไปค่ะ ตัวนี้ตัวซังจีอึดซังจีอึดออกเสียงอะไรคะ ออกเสียงจอจานสระอาตัวนี้คือตัวอะไร ทีกึด ทีกึดใช่ไหม ทีกึดพยางค์ที่สองคือ ดอเด็กใช่ไหมคะแล้วตัวนี้ล่ะสระอาฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า จาดะนะคะ เพราะว่าซังจิอึดนี่เป็นเสียงหนักเนาะ จาดะ จาดะนะคะ จาดะแปลว่าอะไรคะ แปลว่าเค็มนะคะเค็ม เค็มนะคะ อาหารที่มีรสชาติเค็มเราก็จะพูดว่าชาดะ จาดะนะคะ จ้า จ้านะคะ จ้า เค็มนะคะ จ้าดะนะคะ โอเค จ้าโยนะคะ จ้าดะ จ้าโยนะคะ พอผันออกมาแล้วมันก็จะกลายเป็นจ้าโยนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนในบทต่อไปนะคะ ในการผันรูปโยนะคะ โอเค มาดูตัวถัดไปค่ะ ทีกึด ทีกึด พยางค์แรกออกเสียงทอทหาร สระอะไรคะเนี่ยสระอา ตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัว ลีอือลีอือนะคะลีอือ ลีอือ สระอะไรคะเนี่ยสระอี ฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า ทาลี ทาลีทาลีที่แปลว่าขานะคะขานะ มาดูตัวถัดไปค่ะ ตัวถัดไป พีอึบพีอึบพยัญชนะแรกออกเสียง พอพาน สระอะไรคะเนี่ยสระ อะไรนึกไม่ออกกลับไปดู สระอสระอ สระอ แล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้อะไรตัวนี้คือตัว พยางค์ถัดไปคือตัวอะไรคะ ชี ชีอด ชีอดชีอด ออกเสียงอะไรคะออกเสียงซอโซ อันนี้สระ สระอือนะคะสระอือฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า พอสื่อ พอสื่อนะคะพอสื่อที่แปลว่า รถบัสนะคะรถประจำทางนะคะรถบัสหรือรถประจำทางนะ ดูคำถัดไปค่ะ พยางค์แรกอีอึงอีอึง พยางค์ที่สอง สระก่อนสระ สระอะไรคะ สระโยสระโยนะคะ สระโย สระโยฉะนั้นคำนี้จะไม่อ่านว่าโอนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นโยเลยนะคะเปลี่ยนเป็นโยเลยนะเพราะอะไรอย่าลืมกฎการ อย่าลืมว่าอีอึงมันไม่มีเสียงมันออกเสียงตามสระฉะนั้น คำนี้จะอ่านว่าโยเลยนะคะโย โยใช่ไหมต่อไป พยัญชนะถัดไปตัวอะไรคะ รีอึนรีอึนรีอึนออกเสียงรอเรือนะคะ อันนี้คือสระสระอะไรคะเนี่ย สระอีฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า โยรีโยรีนะคะโยรีโยรีที่แปลว่า ทำอาหารนะคะทำอาหารนะมาดูตัวสุดท้ายค่ะตัวสุดท้าย เหมือนเดิม อันนี้คือสระ อะไรคะให้ดูไว้เลยนะคะว่าถ้าอีอึงมันออกเสียงตามสระฉะนั้นเราดูที่สระเลยอันนี้คือสระ สระยูก็ใส่ไปเลยนะคะยู ตัวนี้เหมือนเดิมเหมือนตัวเมื่อกี้เลยลีใช่ไหมคะลี สระอีคำนี้จะอ่านว่ายูรีนะคะยูรี ยูรีนะอย่าสับสนนะระหว่างยูรีกับโยรีนะคะยูรีแปลว่า แก้วนะคะ แก้วหรือ กระจกนะคะ กระจกที่มันแตกได้อะนะเป็นแก้วเป็นแบบแก้วใสๆนะคะ แก้วที่ทำมาจากแก้วนะ วัสดุที่ทำมาจากแก้วเขาจะเรียกว่ายูรีนะคะ โอเค ส่วนคำนี้คยออุลคยออุลนะคะ จะแปลว่า กระจกส่องหน้านะ กระจกเงานะคะ กระจกส่องหน้านะ ไม่เหมือนกันนะคะ ยูรีคือแก้ววัสดุที่ทำมาจากแก้วที่มันแตกได้นะคะส่วนคยออุนคือกระจกที่เอาไว้ส่องหน้านั่นเองนะคะอย่าสับสนนะคะ โอเค วันนี้ได้คำศัพท์ไปเยอะเลยนะคะ แล้วก็ฝึกสะกดคำบ่อยๆนะคะทำการบ้านนะคะทำฝึกสะกดคำแบบที่เราทำกันเมื่อกี้นะคะฝึกทุกหน้าเลยนะคะเนี่ยการบ้านทุกหน้าเลยนะคำไหนไม่ได้ก็กลับไปดูแผนผังหน้าแรกนะคะ ลองฝึกสะกดคำนะคะทำให้หมดให้ครบทุกหน้าเลยนะคะทำไปจนถึงหน้าที่ 46 เลยนะคะทำจนถึงหน้า 46 เลยนะ โอเค